สะพายหลังนะ สะพายหลัง
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชินะคะ
อ้าว โน่นๆ ยิง
อ้าว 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 ปุ๊มาวันแรกก็เจอสงกรานต์เลย
โอ้ มีน้ำเฮ้ย ตอนยิงลุงเอ็มน้ำไม่มี
แต่ยิงปุ๊มีน้ำ
อ้าว ลุงเอ็ม
อ้าว อ้าว ไปแล้ว
ไปแล้ว อ้าว
ทุกคน ทุกคนทำไมกลัวแอดมินล่ะทีนี้ ทุกคนแล้วทำไมกลัวแอดมินน้อย อ้าว
ตอนแรกน้ำไม่มี ไม่งั้นแต่เอ็มนั่งเฉยๆ เปียกหมดเลย
อ้าว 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 อ้าว
เฮ้ย บุกมาโชคร้ายมีน้ำ
พอสะพายแล้วสายมันอยู่ด้านล่าง
เออ มันก็เลยลง
ทุกคนต้องวิ่งหนีสาวน้อยนี่นะคะ สาวน้อย
พี่ปูไม่กล้าเข้ามาเลยทีนี้
รองเท้าก็ไม่ใส่ไปแล้ว เข้าสวนไปแล้ว
อ้าว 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 ไปแล้ว
อย่านู่นเดี๋ยวให้เบิ่งงูเสือ โอ้
อ่านมองนานแล้วนะ งูเข้าไปนะเด้อ อย่าเข้าไปเด้อ ต้นแดงนะ
พี่ปูงูเด้อ
อยู่ต้นแดง เอาวิ่งมา
หาก็ออกจากห้องน้ำกี้นี่ได้ มัน อะไร
อย่าไปใกล้ต้นแดงเด้อ งูมันอยู่ตรงนั้น อ้าว
อะไร
<laughs>
เรียกมาเขากัน ยิงละ
ยิงเลย
ยิงเลย เปียกเลย
โดนเลย เปียกเลยเล่น
เรามา เดี๋ยวนะมีนะ
ไปแล้ว ยังไม่ยอม มันไปแล้ว จ่าเอ้ย อ้าว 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 ยังไม่ยอมนะปุ๊ จนกว่าน้ำนางจะหมดแล้วแหละ
ยิงแต่ต้นไม้นี่
ไปแล้ว ลุงมาแล้ว เข้ามา
มาแล้ว ไปขึ้นกระบะเลย
หนูไป ไปเลย ไปเลย
ไปขึ้นกระบะเลย ไปยิงเลย
ไป ไป ไปฉีดลุงไปแล้ว ไปยิงลุง ไปเร็ว ไป ไปยิงลุง เร็วเร็ว ถ้าลุงกินกาย กินกาย กินกาย ไป เร็ว ลุงมาแล้ว เร็ว
เร็ว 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 นู่น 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 เสื้อแดง นู่น นู่น
ไปเลย
เอ้า เอ้า
มันจะหมดก่อน ไปแล้ว ไหนลุง ไหนเสื้อแดงๆ ไปไหนแล้ว
เสื้อแดงน่ะ
ลุยเลย ลุย
ลุย
ลุงมาอยาก
เสื้อแดงนิ่งเฉย เอาแปะ แปะ
น้ำหมด น้ำหมด น้ำหมดพอดี
ตังค์ใครวะเนี่ย
เออ
บาทเสร็จ
ค่าน้ำเขามาปะไว้ให้
ฮะ
ค่าน้ำเขาซื้อน้ำ
เอาถังขึ้นกระบะเลยไปเลยทีนี้เรา
จะเอาอ้อแล้วบอกลูกกุญแจอยู่นี่ กุญแจอยู่นี่จะเอาแล้วบอก
เดี๋ยวเหรอ
แจรถ
บันไดเราตา
แกรถตู้ในกระเป๋ากี่โมงหูเหรอ
บันไดเตเลด
ก็เลย
เอาไปด้วยปะ
ยัง ไม่เอาอย่าง
เฮ้ยขึ้นบันไดมันต้องใช้บันไดนะ
เออเอาบันไดไปได้ถ้าไม่มีบันไดไม่ได้ได้
พี่หมิวเก็บน้ำไปยิงพี่หมิวด้วย
ขึ้นในดัดเก่งไม่ได้
อืม
เอาบันไดเลดแล้วไปไหนวะ
มิ้นเก็บน้ำไปยิงพี่หมิวด้วย
นู่นเรายังไปขึ้นดาวเรือง
ล้างกับเสือล้าง เห็นป่ะเออตามมานะไปตามแล้วเอามัดติดใส่รถ
ขนาดงูนะคะ
แน่หนูอยากไปกับป้าแตนนะจัน
ออกมาจากห้องน้ำ
อยู่ห้องน้ำแล้วคือตัวห้าไปตอนนั้นละ ยากายมากพอดีปุ๊เนื้อมันตกลงมาแต่ฝา
ไปของป้าแนน
เหรอ
มันตกลงมาแต่ฝามันลงตกปุ๊เนื้อย่าก็เลยเยี่ยมไปแล้วพอดีมันขึ้นมา
เด้อ มา
เออ
มันขึ้นมาเลย อ่ะละเมอน้ำบ่น่ะ
ไม่ได้เขาเอารถตู้ไปไม่เอารถกระบะไปครับผม
อืม
คนเจ้าเขาเมื่อไหร่บอก
จะกลับกกอกแล้วนะคะ
นมหนูละมีหรือยังนม
ไปแล้วบ่
นมได้หรือยัง
โอ้จะกลับแล้ว มีน้อยจะกลับแล้วก็เดี๋ยวแล้ว
เมนูจะเมนูเมนเมน
ย่าค่อยไปพระ
มีน้อยนมหนูล่ะ
ไปนมก่อนเร็วๆ
หนูขาดนมไม่ได้นะ
เดี๋ยวแวะซื้อนมให้
จะกลับกับป้าแตนเหรอ
แม่สูก็อาสูก็สบายแล้ว
อืม
ป้าแดงกับแม่เปรี้ยวก็สบายเราทับเมิมกันเลยนะ
บ๊ายบาย
ไม่ต้องไปย่างแม่แอน
แล้ว ป้าแตนแล้วป้าแตนไปเก็บผักหวานแล้วไปเก็บดอกกระเจียวจะทำยังไงล่ะ
เดี๋ยวแวะซื้อก็ได้นมน่ะ
เหรอ <laughs> ซื้อก็ได้ใช่ไหม เซเว่นเยอะแยะบะมิน
น้อยจะกลับกล้วยแล้วนะคะ
แวะซื้อก็ได้นมนะ <laughs> โอ้ย แล้วตังหนูน่ะมีไหม อุปกรณ์ไป
ใช่ได้อยู่แล้วอย่างแล้วเขาไม่ได้ไปนะเขาไม่ได้อันนั้น
<laughs>
ไม่ได้เขาไม่ได้ไป
เออ
นั่งเรียบร้อยแน่
นมน่ะไปซื้อที่โน่นก็ได้เหรอคนวะ
เออเนี่ยก็ได้ลงไปซื้อที่เลยก็ได้
แม่เพิ่นไม่ได้เอ็ดมินจะไปกับป้าบอ
ไป
แล้วอ้าวบ๊ายบายแล้วตอนนี้
มีการบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายด้วย
อ้าวไปด้วย
บาย บ๊ายบายอยู่ในรถแล้วค่ะ
บ๊ายบายแล้วหนูมีตังค์ซื้อไหม มีน้อย
พอนะฮะอุปกรณ์
อย่าไปครึ่งทางแล้ว อย่าว่าร้องไห้มาหาแม่เด้อ
ขอแม่เหรอบ่ไปนะ
ขอแม่หรือยัง
ขอแม่เปรี้ยวยัง
ขอแม่เปรี้ยวหรือยัง ขอแม่เปรี้ยวก่อน
บ่ได้ยินเนาะ
<laughs>
ได้ยิน บ่ได้ยิน ไม่ได้รถ
บ่คิดฮอดกันเลยเนาะ โอ้ย บ่คิดฮอด บ่คิดฮอด สว เลยเนาะ แล้วลุงก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถ อุปกรณ์ขึ้นรถ กระต่ากระหยังคือมี อ้าว บัดนี้ไปเก็บดอกกระเจียว
ไปที่ดีบ่ บ่ลงบ่อือบ่นอเลย ปวด
เอาหมอนมาเอานะ หัวนอนกัน
เอาหมอนไปนอนนำบ่
มีหลัง มีหลัง
เตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์ที่จะไปกกอก อุปกรณ์ใส่ดอกกระเจียวเหรอจ๊ะ
จ้า บอกจ้าจะไป
ใส่ดอกกระเจียวนะ ไปเอาดอกกระเจียวด้วย ไปเอาดอกกระเจียว โอ้ย หอมแก้มป้าแตน กลัวไม่ได้ไปนะ นู่นนู่นนู่น เอ้ย
หวานอยู่ในรถ
ยิ้มหวานอยู่ในรถ
ทำทุกอย่างเพื่อนางจะได้ไป
เพื่อจะนางจะได้ไปกกอก
ไปรออยู่นู่นเลยป่ะเนี่ย
รอแม่อยู่นู่นเลย เดี๋ยวแม่ตามไปทีหลัง